สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาเก็บผักครับ ผักกระถินพี่น้องผักกระถินดู อึ๊บ ผักกระถินเด้อบรรยากาศยามแลงครับ ต้นมะกอกครับต้นมะกอก กำลังเป็นหมากพี่น้อง ต้นมะกอกกำลังเป็นหมาก ก็เลยมาเก็บผักกระถินครับ ไปครับเพื่อนๆ ยอดผักกระถินกันหลายอยู่ ไปขุดค้าครับพี่น้อง ดวงอาทิตย์กำลังจะลงแล้ว บรรยากาศดีๆ ไปแล้วครับพี่น้องพาไปเบิ่งลุงพรรดน้ำต้นไม้ บักกอกกำลังจะดก บักกอก ใบดก ไปครับพี่น้อง พามาพี่น้องมาเบิง เบี้ยฟักทองนะครับเพื่อนๆมารดน้ำฟักทอง กับลุงพรนะครับเพื่อนๆเบี้ยฟักทองกำลังขึ้นแล้วงามๆรดตอนเช้าๆแล้วก็ตอนเย็น กำลังงามพี่น้องแล้วก็ปลูกตะไคร้ แซมน้ำ เบี้ยฟักทองกำลังงาม ฝนตกมือสองมือครับพี่น้องแล้วก็หายไปอีกแล้วหายไปเลยตกแล้วก็ ทำให้หญ้าเขียวครับพี่น้อง ทำให้หญ้าเขียวแล้วก็ หยุดตกไปหลายมือแล้วตอนนี้แดดก็ร้อน เลยต้องมารด น้ำเต็มบ่อครับพี่น้องก็เลยตักน้ำบ่อมารด เบี้ยฟักทองนะครับเพื่อนๆเศรษฐกิจพอเพียงต้นบักพริกกระเช้าครับเพื่อนๆ กระเพรากำลังงามเด้อได้น้ำใหม่ กำลังงามก็เลยต้องรดน้ำ เช้าเย็น เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ต้นบักพริก เศรษฐกิจพอเพียงจังซี่แหละ ปลูกไว้กินครับพี่น้องบ่ได้ไว้เพื่อขาย แซ่บๆคือเก่า ปลูกตะไคร้ไปนำพี่น้องตะไคร้กำลังงาม ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชม เก็บภาพ สวนมาฝากปลูก ตะไคร้ปลูกฟักทองไปแล้วครับลุงพรไปตัดหญ้าแล้วตามไปตัดหญ้าครับเพื่อนๆ ตามไปตัดหญ้ากับลุงพร เครื่องทันสมัยครับเพื่อนๆเครื่องเล็กๆใบเล็กครับเพื่อนๆตัดคมกริบเลย ได้หญ้าได้ จัดไปเบิ้งครับพี่น้องเบิ้งลุงพร ขอบคุณที่รับชมนะครับเพื่อนๆรับชมกันไปยาวๆไป ชมไปครับพี่น้อง เบิงสร้างเบิงสร้าง สร้างไงครับ ตอนเช้าก็ทำงาน ออกมารดน้ำต้นไม้รดน้ำผักนะครับเพื่อนๆว่างๆก็มาตัดหญ้า ทางเขา โรงงานนะครับเพื่อนๆ ทางยังเป็นลูกรังอยู่เลย น้ำมาเซาะที่หนึ่งก็ไปแล้วครับเพื่อนๆ ถนนหนทาง ตัดวันละนิดวันละหน่อย ไปเรื่อยๆ ชมดงกล้วยครับป่ากล้วยสวนกล้วยงามๆต้นบะกอกกระสูงริ้วเลยกำลังออกมาครับช่วงนี้ กำลังออกมาเด้อบรรยากาศยามแลง ฝน กับบ่ตกหลายมือ ดวงอาทิตย์กำลังจะลง ต้นมะม่วงครับพี่น้องต้นมะม่วงกำลังงาม นี่ดวงอาทิตย์ ใกล้จะลับขอบฟ้าแล้ว อีกต้นนึงครับต้นมะกอกต้นนี้กระดกครับหมากเต็มอยู่ตอนนี้มันยังลูกเล็กอยู่ ลุงพรก็ตัดใกล้จะเสร็จแล้วครับเพื่อนๆ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำด้วยครับเด้อจากวันวัน ขอบคุณที่รับชมเป็นกำลังใจให้กัน เพื่อสู่ในวันข้างหน้า ขอบพระคุณนะครับ คนตัดก็ใจเย็นพี่น้องตัดใจเย็นมากๆเลย เจอถุงพลาสติกหน่อยก็ติดแล้วเครื่อง ชาร์จแบตก็ได้ครับ ใส่ถ่านก็ได้ แรงต่ำครับ บรรยากาศวิวครับวันนี้เป็นต้น ยูคาลิปตัสต้นยูคาครับพี่น้อง มาเห็นแต่น้อยๆตอนนี้ขึ้นโอ้ต้นใหญ่เลย ตรงริ้วเลยพี่น้องยูคาลิปตัส ขอบคุณที่รับชมนะครับเป็นกำลังใจให้กัน เก็บภาพมาฝาก คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กัน สวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเพื่อนๆขอบคุณที่รับชม ไปแล้วสวัสดีครับผมบ๊ายบาย